สุราษฎร์ธานีเฮอร์เบิลซิตี้ มหานคร เวชพฤกษา ภูมิปัญญาเมืองคนดี สุราษฎร์ธานีเมืองสมุนไพร เป็นโครงการที่ส่งเสริมการใช้สมุนไพรอย่างครบวงจร ตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ที่ได้เริ่มดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน โครงการได้มีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในส่วนของการผลิตและพัฒนาวัตถุดิบสมุนไพรให้มีมาตรฐาน การแปรรูปสมุนไพรเป็นยา หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆและการส่งเสริมการใช้สมุนไพรเป็นทางเลือกในการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชน
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจะเชิญชวนให้ทุกครัวเรือนในสุราษฎร์ธานีเรามีการปลูกและใช้สมุนไพรในครัวเรือนที่สำคัญห้าชนิดนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของตะไคร้อันที่สองครับนั่นก็คือเรื่องของใบเตยหอมอันที่สามในเรื่องของว่านหางจระเข้อันที่สี่ในเรื่องของมะระขี้นกอันที่ห้าก็คือรางจืด สิ่งเหล่านี้นะห้าประเภทนี้นะครับจะมีวิธีการใช้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้การมีการปลูกในทุกครัวเรือน
ทางสาธารณสุขเครือข่ายอสมเนี่ยก็เคยมาแนะนำบ่อยแนะนำว่าให้ปลูกกันเป็นสมุนไพรแก่นั้นแก่นี้ทุกๆอย่าง ได้ประโยชน์หนึ่งปลอดสารพิษ สองมีประโยชน์เราไม่ต้องไปซื้อไปหาแก่อื่นเราเราปลูกเองทำเอง
อำเภอดอนสักนะครับได้ส่งเสริมในการปลูกสมุนไพรอย่างน้อยห้าชนิดมาเป็นเวลายาวนานนะครับ ซึ่งเรามองว่าการมีสมุนไพรที่บ้านนะครับได้ทั้งยาและได้ทั้งอาหารนะครับก็มีปราชญ์ชาวบ้านมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เผยแพร่แบบอย่างข้อมูลข่าวสารที่ดีเพื่อที่จะให้ ตอบโจทย์ของสุราษฎร์ธานีเมืองสมุนไพรนะครับ
นอกจากการส่งเสริมการใช้สมุนไพรในระบบสุขภาพแล้ว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีการส่งเสริมการใช้สมุนไพรในชุมชน เพื่อให้ประชาชนพึ่งตนเองได้เบื้องต้นในการดูแลสุขภาพ ด้วยการสร้างเครือข่ายในชุมชน โดยแพทย์แผนไทยและเครือข่ายที่มีการถ่ายทอดความรู้ผ่านทางคู่มือการส่งเสริมการใช้สมุนไพร ห้า ชนิดในครัวเรือน ได้แก่ หนึ่ง มะระขี้นก มีสรรพคุณ แก้ไข้ แก้ร้อนใน ลดระดับน้ำตาลในเลือด สอง ใบเตยมีสรรพคุณขับปัสสาวะบำรุงหัวใจ สาม รางจืด มีสรรพคุณถอนพิษไข้ ล้างพิษแก้ร้อนใน สี่ ตะไคร้ มีสรรพคุณแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และแน่นจุกเสียด ห้า ว่านหางจระเข้ มีสรรพคุณรักษาไฟไหม้น้ำร้อนลวก ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถช่วยเติมเต็มในการดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดี เพราะสมุนไพรไม่มีวันหมดอายุ สามารถปลูกได้ง่ายในครัวเรือนอีกทั้งยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรับบริการที่หน่วยบริการได้อีกด้วย
ก็ขอบคุณทางฝ่าย สาธารณสุขและฝ่ายอสมที่บ้านทุกๆฝ่ายครับที่มาเยี่ยมมาให้ความรู้ความเห็นทุกอย่างนะผมก็ถือทำนโยบายนั้นมาตลอด
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี สนับสนุนส่งเสริมและเชิญชวนให้ทุกครัวเรือนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการปลูกไว้ในครัวเรือน และที่สำคัญสามารถนำมาใช้ในครัวเรือนทุกครัวเรือนได้ครับ
โครงการส่งเสริมการปลูกและใช้สมุนไพร ห้า ชนิดในครัวเรือน เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สามารถพึ่งตนเองในการส่งเสริมป้องกัน หรือบรรเทาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นได้ เจ็บป่วยคราใดอย่าลืมใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพกันนะครับ